ถ้าขอเวลา10 นาทีไม่ได้ ลุงก็จะเลิก5 โมงเย็น10 นาทีหรือ5 โมงเย็น นะ10 นาทีนะ อ่ะ ทั้งหมด เงียบ เดี๋ยวต่อไปก็จะให้พบกับพี่พรามคนสวยนะ
1 2 3 4 1 2 3 4พี่พรามขอเวลา15 นาทีแล้วหลังจากนั้น แต่ละกลุ่มจะออกมาสรุปแล้วก็จะได้กลับบ้านโอเคไหม แต่ขอเวลาแค่10 นาทีพอไม่ถึง15 นาที ให้ทุกคนตั้งตัวตรงป.6 ยืดตัวตรง ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สำคัญและจำเป็นมากว่ามนุษย์ จะต้องมีความกตัญญู อยู่หรือไม่ และความสำคัญของความกตัญญูยังจำเป็นกับมนุษย์ อยู่หรือเปล่านะเวลาเราเห็นคุณพ่อคุณแม่กำลังหลั่งไหลเข้ามาเพื่อที่จะรับเรากลับบ้านเราจะเห็นภาพของความกตัญญูดังนั้นตั้งตัวตรงมือขวาทับมือ ซ้ายตั้งตัวให้ตรงดำรงสติมั่นเอาคอตรงขอเวลา10 นาทีแล้วรู้สึกว่าดีแล้วปุ๊บนะคะเราก็จะเลิกให้เลยนะคะขอ งามงามนิดนึงเขาบอกว่าโรงเรียนนี้น่ะ เป็นโรงเรียนมีอะไรคะเขาบอกว่าโรงเรียนเมืองสุรินทร์น่ะเด็กไม่ค่อยกล้าแสดงออกนี่ได้ยินเขาพูดมานะเด็กไม่ค่อยกล้าแสดงออกเด็กนิสัยไม่ดีเลยคุยกันเก่งมากเนี่ยได้ยินเขาพูดมาข้างนอกแต่พอมาวันนี้ปรากฏว่าพระวิทยากรทุกคนรู้สึกกังวลว่าเอ๊ะจะมาสอนลูกเขาเนี่ยจะให้เงียบได้ยังไงเพราะว่ากุศลอย่างหนึ่งที่สามารถรองรับปัญญาอันยิ่งใหญ่ได้จะต้องมาจากความเงียบก่อน เมื่อเราเงียบเป็นสิ่งที่มันสะท้อนเข้ามาเราจะฟังแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่มันเข้าหูเรา นะเข้าตาเราเนี่ยมันเป็นอะไรแต่เมื่อไรก็ตามที่เรากระเพื่อมเป็นคลื่นน้ำซัดสายเนี่ยอะไรก็ตามที่มันไหลเข้ามาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์แยกแยะว่าสิ่งนี้มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ดังนั้นการเข้าอบรม ก็ถือว่าเป็นโมฆะคือไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับการที่เรามาอยู่วันนี้ดังนั้นชั่วโมงสุดท้าย10 นาทีสุดท้ายให้ทุกคนนั่งแล้วฟังเสียงพัดลม นะให้ได้ยินเฉพาะเสียงพัดลมนะที่รักนะเราคุยกันแล้วนะให้ได้ยินเสียงเฉพาะพัดลมนะคะแล้วเราก็จะได้ยินวันนี้นะคะพี่พรามได้เชิญนะคะท่านอาจารย์ว่าที่ดร.สุริยาคลังฤทธิ์นะคะ ท่านเดินทางมาจากประเทศไต้หวันจริงๆท่านเป็นคนไทยแล้วท่านไปเรียนปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยเฉาหยางประเทศไต้หวันใครสามารถพูดสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษกับท่านก็ได้นะคะท่านเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ท่านจะมา ให้ความรู้เรา นะคะในเรื่องของความกตัญญูยังมีความจำเป็นกับมนุษย์อยู่หรือไม่ในเวลา10 นาทีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นะคะโอ้ นี่โรงเรียนเมืองสุรินทร์ใช่ไหมจ๊ะ โอเคท่านอาจารย์บอกว่าเด็กที่นี่น่ารักมาก เชื่อฟัง